นัวคักๆแก้มกับผักเยอะๆแซ่บสามีเจเนี่ยไปตกปลามาได้ค่ะ ได้ปลานิลมาตัวใหญ่มาก ชีวิตติดครัววันนี้เจเลยจะมาทำเมนูป่นปลานิลแซ่บๆนัวๆกินคู่กับผักสดและก็ไข่ต้ม อย่ารอช้าค่ะมาเตรียมวัตถุดิบกันเลย ขั้นตอนแรกนำต้นหอมผักชีที่ล้างทำความสะอาดดีแล้ว มาหั่นซอยรวมกันให้เป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมเอาไว้ก่อนเลยค่ะ ต่อมาเอาเนื้อปลานิลมาหั่นแบ่งให้เป็นท่อนเล็กๆ สามีเจไปจับมาเองเลยนะ สดจริงอะไรจริง แล้วก็เฉือนเนื้อปลาเข้าไปด้วยนะคะ รสชาติจะได้ซึมเข้าเนื้อ ขั้นตอนต่อมาตั้งหม้อเปิดเตาใช้ไฟแรง ต้มน้ำเปล่าให้เดือด เทน้ำปลาร้าลงไปเพิ่มความนัว จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ต้มทิ้งไว้ให้สุก เนื้อปลาก็จะมีความนัวของปลาร้าแบบฉ่ำๆ สุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้หายร้อนก่อนนะคะ ส่วนน้ำต้มปลาร้าเนี้ยเก็บไว้ก่อนนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเททิ้งไปล่ะ จากนั้นนำหัวหอม กระเทียม พริกจินดาแดง ลงมาคั่วในกระทะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆจนน้ำในกระทะเริ่มแห้ง พริกกระเทียมก็จะสุกนิ่ม เวลานำไปตำก็จะได้กลิ่นที่หอมยิ่งขึ้น ได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อจากนั้นก็นำเนื้อปลาที่เตรียมไว้มาแกะเอาหนังปลาแล้วก็ก้างออก เอาออกให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะติดคอเอาได้ คัดเอาแต่เนื้อปลาไว้นะ รอให้เนื้อปลาหายร้อนก่อนนะคะทุกคน ไม่งั้นความร้อนจะลวกมือเอาได้ เชฟเตือนแล้วนะ เนื้อปลาเยอะมาก ทำกินได้ทั้งซอยเลยค่ะขนาดนี้ ได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นค่ะนำหัวหอม พริก กระเทียมที่คั่วเตรียมเอาไว้ค่ะมาโขลกลงในครก ตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากัน พอได้ที่แล้วก็เอาเนื้อปลาที่เตรียมไว้มาโขลกรวมกันในครกได้เลย จากนั้นก็ตำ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 ให้ละเอียดเลยนะ เอาให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงนัว น้ำปลา น้ำต้มปลาร้า แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน แค่นี้ก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อได้ที่ดีแล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ จัดเสิร์ฟคู่กับไข่ต้ม และก็ผักสดเอาแบบตามใจชอบได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูป่นปลานิลแซ่บๆ จะเอาข้าวเหนียวมาจิ้มก็อร่อย หรือจะกินกับผักสดกรอบๆก็ฟินมากแม่ ลองเอาเมนูนี้ไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ